แบบตื่นตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเป็นเป็นในเป็นงานใหญ่มากๆแล้วก็รู้สึกเกียรติมากที่ได้มาร่วมงาน
น้ำปิงก็ตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกว่างานประกาศรางวัลของ Nine Entertain เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เราแบบว่าเฝ้ารอมานานเหมือนกันเพราะว่าแล้ววันนี้ได้มาเดินคู่กันด้วยก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันเป็น moment อีก moment หนึ่งในชีวิตที่ก็ประทับใจครับ
ครับ
วันนี้เสียงที่เราสองคนดังเป็นพิเศษเนี่ยตั้งแต่เคยเดินภูมิเดินพรมมา
ครับก็มีพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยครับใช่ก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกัน
อ่า อาจจะเป็นกระแสที่เขาเห็น teaser ของเราปล่อยมาแล้ว
ครับ
เออ เขมจิราต้องรอดเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ว่ากระแสตอบรับออกมาดีมากๆแล้วก็ตัว pilot ของพวกเราออกมาเนาะ เรียกได้ว่ามีทั้งแฟนๆนิยายแล้วก็แฟนๆที่ติดตามพวกเราเก่งจริงๆนะครับแบบส่งกำลังใจแล้วก็วันนี้มาที่งานของ Nine Entertain ด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือแรง
ครับ
support เยอะมากจริงๆมันว่า สี่วันที่ปล่อยออกมาก็คือได้ไปแล้วร้อยล้านวิวเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของพวกเรามากๆ
เป็นไงครับพอพอแบบว่ากระแสตอบรับกันดีขนาดนี้เรารู้สึกกดดันไหมกับ
ร้อยไหม
สิ่งที่คนเฝ้ารอสำหรับผลงานของเราสองคน
เอ่อ ถามว่ากดดันไหมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะกดดันเพราะว่าอ่าเราทั้งตัวเราแล้วก็พี่ๆความคาดหวังแล้วก็พี่ๆทีมงานงานกันหนักมากใช่ครับก็อยากให้ผลงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็พวกเราก็ทุ่มเทมากไม่ใช่แค่เก่งจริงๆครับงานทั้งพี่เติ้ลเฟิร์สด้วยทำงานกันหนักมากครับก็ พี่กรีนด้วยได้ได้พี่กรีนมาแสดงด้วยก็เป็นเกียรติมากครับ ใช่
สำหรับบทบาทของเราเป็นไงครับมันรู้สึกแต่ challenge ความสามารถบ้างไหมก็เป็นหมอแล้วเราเป็นหมอตรงทีที่แบบว่าเรามีความสามารถเก่งกล้าพอสมควร
ครับ ครับ เอาจริงๆมันมันไกลตัวผมมากๆเพราะว่ามา
ใครตัว
ด้วยความที่ผมเรียนครูมาคำว่าครูมันอาจจะเหมือนกันแต่แต่บริบทมันไม่เหมือนกันครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ที่รู้สึกว่ามัน relate กับกับการการทำงานได้ก็คือทางภาคเหนือก็จะมีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ในเรื่องของความเชื่อแบบนี้อยู่เหมือนกันแล้วก็โตกลับมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
อืม
จะเป็นไงบ้างกับบทนี้ที่แบบมัน
แล้วแพ้
ตัวเขมจิราเนอะก็รู้สึกว่า
เราต้องเป็นกีฬาเนี่ย
มันมีทั้งความยากแล้วก็ความท้าทายสำหรับเรามากๆเพราะว่าตัวละครของเราเองค่อนข้างที่จะแบบผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราวในชีวิตปกติแต่มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ต้องเจอกับวิญญาณหรือว่าเจอเรื่องของคำสาปซึ่งมันทำให้ตัวละครเนี้ย
ครับ
complex มากๆแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆครับ
แต่เราก็สอบผ่านแบบทั้งนักแสดงทั้ง
เออได้
อ่า production ต่างๆที่แฟนๆบอกว่าติ๊กถูกเรารู้สึกไงบ้าง
อ่า ก็ดีใจมากๆครับที่ต้องให้เครดิตเนาะพวกเราทุกคนที่เป็นนักแสดงแล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังที่ตั้งใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่มีส่วนเดียวคือนักแสดงหรือว่ามันมีหลายๆองค์ประกอบมีทั้ง ซี จี มีทั้ง sound ที่ใส่เข้ามา บิวหรือว่าเรื่องของตัวบทเอง acting coach เองซึ่งเรารู้สึกว่าทุกฝ่ายทำงานอย่างหนักมาก เพื่อที่ให้ผลงานซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยออกมาแบบดีแล้วก็คุ้มค่าต่อเวลาของคนดูที่จะมาดูซีรีส์เรื่องนี้
เขาเรียกว่าพ่อครูเร้าใจมากแฟนๆเป็นเอ็นทวิต
ครับ
คุณพ่อครูร้าวใจมาก
เออพ่อครูยังไงนะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆครับ เพราะว่าถ่าย TikTok ก็คือมีแต่พี่ๆแบบตัดคลิปดีๆมาทั้งนั้นเลย แล้วก็
เออ
ก็เอ่อได้อ่าน feedback ทั้งทุกอย่างเลยก็จะนำ feedback ที่ที่ได้ไปไปปรับแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เพิ่งแค่เป็น pilot ครับอาจจะต้องแบบทั้งเวิร์กช็อปทั้งทำการบ้านอะไรแบบอีกเยอะมากๆครับ
อ่าด้านภาษาไม่ติด
ครับ
ภาษาภาษา
เราต้องพูดภาษาอีสานด้วย
ว่าภาษาอีสานอ่ะ
ภาษาอีสานเหรอครับ
โอ้เพื่อนอยู่บ้านดอยอีสาน
อ่าครับมีเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสานด้วยแล้วก็ แล้วก็
เดี๋ยวเราให้น้องใช้
อ่าเก่งมีเพื่อนอยู่อุบลด้วย ใช่ครับ
เออ
ก่อนถ่ายอ่ะเก่งก็โทรไปบอกว่า
เออ
เอ๊ะคือตอนนี้งานหนักแล้วต้องพูดอีสาน
อ่า
เออ
ก็เลยแบบ เอ๊ะสำเนียงอีสานสำเนียงอุบลก็จะมีมีความเป็น signature ของเขา
ค่ะ
พอดีว่าเพื่อนก็เป็นคนอุบลก็เลยโทรคุยแบบเพลินเลย ก็พยายามแบบ ทำให้สำเนียงไม่โน้ตทุกอย่างมันมันมันลงตัวที่สุดครับ
มันก็ไม่ได้ห่างจากภาษาเหนือเยอะใช่ไหมลูกมันอาจจะแบบเปลี่ยนเลื่อนนิดนึงอะไรอย่างงี้
ครับ ว่าอาจจะ
เออ
เพื่อน
เปลี่ยนนิดนึง
ฝึกฝึกเยอะไหมฝึก
เออ
เราใช้เวลากับนานกับมันนานไม่มันจะเข้าปากได้ขนาดนี้
อ่าใช้เวลานานไหมฝึกเยอะไหมก็อ่าฝึกประมาณหนึ่งครับใช่ใช่
เป็น teaser ใช่ไหม
เป็น
ฝึกฝึกประมาณ เดือนอะไรประมาณนี้ครับ ก็โทรคุยกับเพื่อนเรื่อยๆเพราะว่าเก่งก็มีกลุ่มเพื่อนที่แบบ ที่แบบคุยกันตลอดน้ำปิงก็จะรู้ว่าคุยกันตลอดครับใช่ใช่
แต่ตอนนี้เข้าปากแล้วพูดได้เลยเรียเลย
อ่าถามว่าเข้าปากไหมก็พอพอพูดได้ครับแต่แต่ไม่ได้พูดได้ทั้งหมดครับ
เออ แต่พอปล่อย pilot ออกมาก็คือแฟนๆแซวว่าแบบมาฟู
ใช่ใช่
glam มาก
แกรมเหรอครับ
เออ
ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า character พ่อครูเป็น ถ้าพูดตรงๆก็ติด glam อะฮะอ่า
อ่า
เออ
แต่ติด glam ในที่นี้คือเขา ตาค้ำครับใช่ก็เลยแบบใส่แว่นดำอ่าทุกคนอาจจะมองว่าติด
อืมอืม เออ
glam ครับ แต่เสื้อผ้าสไตลิสต์พี่ๆแบบ อ่าดีมากๆสำหรับความรู้สึกเก่งนะครับ ก็จะมีความร่วมสมัยอยู่เหมือนกันใช่ครับ
อ่ะโอเคนะ
อ่าโอเค
ครับ
อ่ะฝากผลงานเขียนจากรอที่จะได้ติดตามกันเมื่อไหร่อะไรยังไงใกล้แล้วใช่ไหมใกล้หรือยัง
ครับ
เอ่อจริงๆก็ยังอยู่ใน process ของการ work อีกเยอะมาก เพราะว่าจริงๆตัวนี้เป็นแค่ pilot แต่ว่าในอีกต่อไปก็น่าจะมีอะไรที่ต้องแบบไปทำงานกันครับ ก็คือเราขึ้นว่า soon นะก็อยากจะให้ฝากกำลังใจเรื่อยๆ เพราะว่าเรื่องนี้มันมันค่อนข้างยากมากจริงๆ เราก็ไม่อยากจะเร่งทำออกมาให้มัน ไม่ดีคืออยาก take time แล้วก็ให้มันออกมาเป็นผลงานที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ สมกับการรอคอยแล้วกัน
ปีนี้จะได้ดูกันไหมเอาจริงๆ ภายในปีนี้จะได้ดูกันไหม
ยังให้คำตอบไม่ได้ครับ รอติดตามดีกว่า เราก็จะปล่อยอัปเดตเรื่อยๆว่าตอนนี้ process อยู่ในกระบวนการไหนแล้ว
อ่ะ
ใช่ใช่
ว่าจะปล่อยมาเรื่อยๆ อย่างช่วงนี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปเราก็จะอัพ story ให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำงานบ้านอยู่นะอย่างเจอไปฟิตเนสเก่งก็อัพรูปแบบ เล่นฟิตเนสแบบเต้บ้างอะไรแบบเนี้ยครับก็พยายามให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้ process ของเราไปถึงไหนแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ค รับ
แป๊บนึง insert ก่อนนะ
เสิร์ฟหนึ่ง
ถ่ายรูป
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ได้ครับ
ถ่ายรูป
อ่าขอจุดด้วยขอจุดกันนี้จะเปล่าเลยเหรอ
ว่ากูเลี้ยง
เข้าใจนี้ก่อน